อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู เกี๊ยวกรอบเค็ม กรอบหวานมันกำลังดี เป็นเมนูของหวานทานเล่น อร่อยสุดๆ ขั้นตอนแรกนำพริกไทยดำมาโขลก ตามด้วยรากผักชี กระเทียม จากนั้นโขลกทุกอย่างให้เข้ากัน พอโขลกทุกอย่างเข้ากันดีแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน นำต้นหอมตัดในส่วนรากออก จากนั้นนำมาหั่นซอย นำแผ่นเกี๊ยวที่เตรียมไว้ เอาออกเป็นทีละชิ้น ใช้มีดขูดแป้งออกจากเกี๊ยว ขูดให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่ขูดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำแป้งเกี๊ยวมาวางเรียงซ้อนกัน แล้วใช้ที่ตัดขอบ ตัดขอบให้เป็นรอยยับ เพื่อความสวยงามและน่ารับประทานค่ะ มาถึงขั้นตอนการทอดเกี๊ยว ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ เราจะทอดด้วยไฟปานกลาง นำเกี๊ยวลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆจนสุก สุกจนเป็นสีเหลืองกรอบ ที่สำคัญอย่าลืมพลิกไปมาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เกี๊ยวไหม้นั่นเองค่ะ ทอดเสร็จแล้วตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน ต่อด้วยขั้นตอนการเคลือบน้ำตาล ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ส่วนผสมที่เราโขลกกันหน้านี้ลงไป จากนั้นผัดให้มีกลิ่นหอม พอส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้ว ตามด้วยใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำตาลทราย เกลือ น้ำเปล่า คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ทิ้งไว้สักครู่รอให้เดือด หลังจากนั้นใส่เกี๊ยวลงไป คลุกให้น้ำตาลเข้ากับเกี๊ยวกรอบเค็มเข้ากันเลยจ้ะ พอน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว ใส่ต้นหอม แล้วคลุกเคล้าอีกรอบ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ตัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับเมนู เกี๊ยวกรอบเค็ม กรอบหวานมันกำลังดี เมนูของว่างทานเล่น อร่อยสุดๆ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ